ความสัมพันธ์ที่จบกันไม่สวย เละมากแล้วแม่ หนูแค่อยากรู้เฉยๆนะ หนูไม่ได้ต้องการให้มันกลับมานะ แต่กลับมาก็ดี เออ มันจะกลับมาหาหนูไหมนะคะ ความสัมพันธ์ที่จบกันไม่สวยจะกลับมาหากันไหม หรือจบขาดเลยนะจ๊ะ นี่คือหัวข้อในวันนี้ของแม่วิทวิทนะคะ ใครที่มีความรู้สึกว่าแม่ค่ะ หนูรอคอยหัวข้อนี้ หนูรอคอยคนเก่าอยู่ หนูแค่อยากรู้ว่าคนเก่ามันจะกลับมาไหม อะไรแบบเนี้ยสามารถดูได้ ความรักดีดูไม่ได้ค่ะ คนที่ไม่มีคู่นะคะ แบบโสดแห้งเลย อันนี้ไม่ได้จ้ะ คนที่แบบหนูนึกไม่ออกว่าใครวะอะไร อันนี้ก็ดูไม่ได้เหมือนกันนะคะ นะ อ่ะ ขอแค่ประเภทที่แม่บอกไปนะคะ จะตรงแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนใครนะคะ มีวันเกิดดังต่อไปนี้เธอ จะตรง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย เมษสิงห์ธนูคนเกิดอยู่ในวันลงท้ายด้วยเลขสามนะคะ มิถุน อ่ะ พฤษภกันมังกรลงท้ายด้วยเลขสอง คนเกิดลัคนาราศีธนู คนเกิดเมษสิงห์ธนูลงท้ายด้วยเลขสองค่ะ คนเกิดอยู่ในวันลงท้ายด้วยเลขสี่ มีนกรกฎพิจิก คนเกิดอยู่ในลัคนาราศีกัน คนเกิดวันลงท้ายด้วยเลขสอง มิถุนตุลกุม ลงท้ายด้วยเลขหนึ่ง มิถุนตุลกุม ลงท้ายด้วยเลขเก้า มิถุนกุมตุมตุลกุม อ่ะ คนเกิดวันอังคารจ้ะ หากใช่นะคะ ไปต่อกับแม่วิทวิทได้เลยนะ ส่วนใครจะดูดวงส่วนตัวกดที่หน้าแม่ตรงนี้นะจ๊ะ นะ แล้วมันจะมีลิงก์ใต้โปรไฟล์เธอกดเข้ามาในลิงก์ใต้โปรไฟล์อันที่สองที่มันขึ้นต้นด้วยตัว เอ็ม มาเธอ ตัวนั้นแหละนะจ๊ะ ไม่ใช่เลมอน ไม่ใช่แอปแดงเนาะ เป็นตัว เอ็ม ขึ้นมา นั่นแหละ เธอก็กดเข้ามาแล้วเธอเจอฉันนะจ๊ะ ก็รายละเอียดนะคะ ดูปกตินะคะ ก็รอคิวหนึ่งวันค่ะ ส่วนคิวด่วนนะคะ รอแค่หนึ่งชั่วโมงเท่านั้น อืม อ่ะ ขอดูหน่อยว่าจบกันขนาดนี้ จบกันแบบเละเลย มีโอกาสไหมที่คนคนนั้นของคุณชื่อจุดๆๆจะกลับมาไหม อ่ะ เติมชื่อไปเลยนะจ๊ะ ได้อะไรเอ่ย ได้ The Moon นะจ๊ะ ต่อมานะคะ ได้ Eight of Wands ค่ะ ได้ Four of Pentacles นะคะ ได้ King of Wands ค่ะ ใบสุดท้ายได้อัศวิน ถือไม้เท้าเธอ ฉันบอกได้เลยว่าคนคนนี้เขายังมีความคิดถึงโหยหาคุณสุดหัวใจ แล้วเขาก็รู้นะว่าสิ่งที่เขาทำไปมันไม่ถูก มันแย่มากนะคะ เขารู้สึกผิดจริงๆที่เขาเคยหลอกคุณนะคะ แต่คุณมันเตอะเกินต้านเหลือเกินเธอ มันเกินต้าน มันแบบเซ็กซี่ มันมีเสน่ห์ มันแบบเป็นคนที่แบบรูปร่างหน้าตาดี มันคือใช่อ่ะ คือเธออ่ะ คือใช่ใช่ใช่ทั้งหมดเลย แต่ผิดที่ผิดเวลาเธอ มันเลยทำให้ความสัมพันธ์มันออกมาในรูปแบบแบบ มาหลอกลวงอะเธอ คือเขาว่ามาหลอกคุณอะแบบเต็มที่อยู่แล้ว เพราะอะไร คุณดูแบบ คุณดูเซ็กซี่ คุณดูน่ารัก คุณดูแบบ เออ เป็นคนที่จริตจักร้านดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงอะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายคือเขาเห็นว่าคุณเซ็กซี่มาก คุณหน้าตาดี คุณดึงดูด คุณมี seductive นะคะ ส่วนถ้าคุณเป็นผู้หญิงคือแบบเซ็กซี่สวยเกินต้านเธอ ในสายตาเขานะ ชอบมากจนทำอะไรที่มันผิดพลาดไปอะ เขารู้สึกแย่รู้สึกผิดมากๆนะคะ แล้วเขาอะก็มีความรู้สึกหึงหวงคุณอยู่เลยจ้า ถึงแม้ว่าตอนเนี้ยมันจบกันไปแล้ว หรือจบกันแบบไม่ค่อยดี เขายังหึงหวง เขายังฝันถึงคุณ เขายังชอบคุณ เขายังแอบส่องคุณอยู่ เขาให้คนอื่นมาแอบดูคุณด้วยซ้ำ เขาไม่สามารถที่จะตัดใจจากคุณได้ค่ะ เขาคิดว่า อาจจะมีความหวังเล็กๆในช่วงเดือนธันวาคมที่เราจะได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ โดยที่ เขาจะทำเป็นเหมือนว่าเหตุการณ์ครั้งนี้มันบังเอิญ เพราะว่าถ้าเกิดนัดเจอคุณ คุณน่าจะด่ากลับมานะจ๊ะ อาจจะไปสอดส่องว่าคุณอยู่แถวไหนเนาะ หรือให้เพื่อนสอดส่อง แล้วเขาจะเอาตัวเองไปอยู่ตรงนั้น คุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยบังเอิญจังเลย ทำไมเจอมันอีกแล้ววะ อะไรแบบเนี้ย อืม ยังมีความหลงไหลมากๆ แต่ถ้าถามว่ามันมีความรักขึ้นมาในนี้ไหม ฉันไม่เห็นเลยนะ ฉันมองไม่เห็นความรักที่เขามีให้เธอ แต่เขาหลงไหล เขาชอบเธอ เขาเห็นเธอแซ่บอะ นี่คือสาเหตุที่ทำให้เขากลับมาหาเธอนะจ๊ะ อ่ะ ขอดูเพิ่มเติมว่าแล้วเขาคนนี้รู้สึกอย่างไรกับเธอบ้างในตอนนี้วินาทีนี้ แต่ฉัน ฉันให้เลย ยังไงเขาก็ต้องกลับมาหาเธอค่ะ เร็วสุดคือเดือนธันวาคมนี้แหละ เดือนนี้แหละค่ะที่เขาจะกลับมาหาเธอค่ะ แล้วก็จะกลับมาเจอกันแบบโดยบังเอิญ ทำตัวเหมือนแบบ อุ๊ยเจอกันอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ช้าสุดน่ะ ฉันให้ไม่เกิน สิบสี่ สัปดาห์ เธอ สิบสี่ สัปดาห์นับยังไงแม่ ก็นับตั้งแต่สัปดาห์นี้ค่ะ สัปดาห์แรก แล้วก็นับไปอีก สิบสี่ สัปดาห์เนาะ อ่ะ มาดูกันต่อนะคะว่าแล้วตอนนี้วินาทีนี้เขาคนนี้รู้สึกอย่างไรกับคุณบ้างนะคะ ตั้งแต่ที่แบบจบกันไป อ่ะ ส่วนใครนะคะอยากจะเรียนดูดวงกับแม่นะคะ มีสองแบบเธอ แบบสดกับแบบแห้งเธอ กดที่หน้าฉันนะคะ จะมีลิงก์ใต้โปรไฟล์เหมือนเดิมนะคะนะ กดมาที่ลิงก์ที่สองที่มันเป็นตัว M มาเธอ ตัวนั้นแหละ ไม่ใช่ ดี เอ็ม นะจ๊ะ เป็นตัว M นะ เอ็ม เอส นะจ๊ะ ตัวนั้นแหละ อ่ะ เธอ ฉันจะบอกให้ว่าแบบสดนะคะ แม่ก็จะสอนเองนะคะ ด้วย ด้วยตัวแม่เอง วิดีโอคอลโทรคุยกันนะคะ แล้วก็ ใช้เวลาทั้งหมด สิบ ชั่วโมงเธอ เธอจะเรียนนะคะ วันละหนึ่งชั่วโมงก็ได้ สองชั่วโมงก็ได้ แล้วก็แถมไพ่ยิปซีไปด้วย มีคนแบบ มีคนอยากเรียนกับฉันแบบสด เพราะอยากได้ไพ่ยิปซีเธอ เพราะว่าฉันจะสุ่มไปให้ว่าเป็นไพ่ยิปซีกล่องไหนนะคะ นะ แล้วก็ อ่า แม่จะสอนการตลาดไปด้วย ถ้าเกิดใครทำคลิปไม่เป็นอะไรแบบนี้ปรึกษาได้นะ สำหรับนักเรียนเรียนสดนะคะ เพราะบางคนแบบ หนูไม่ใช่แค่แบบอยากจะเรียนดูดวงให้ตัวเองอย่างเดียวค่ะแม่ หนูอยากจะแบบต่อยอด ถ้าอยากต่อยอดนะเธอ เธอจะต้องแบบส่งคลิปมาให้ฉันดูก่อน แล้วเดี๋ยวฉันจะช่วยนะคะในการตั้งช่องนะคะ ว่าโอเคหนูอ่านรู้เรื่องแล้วเนาะ เดี๋ยวแม่จะปล่อยไปตั้งช่องนะคะ ส่งใครที่เรียนแบบแห้งไม่ต้องน้อยใจนะคะ สองใบเทาเรียนได้ทันทีไม่ต้องรออะไรทั้งนั้นนะคะ ส่งใครขยันนะคะ สำหรับคนที่เรียนแบบแห้งเธอ ฉันโปรโมทให้นะ ถ้าเกิดเธอส่งการบ้านฉันอะ ฉันจะต้องรู้ว่าเธออ่านเป็นจริงๆ ฉันถึงจะโปรโมทให้ เก็ตปะ อ่ะ ส่งใครนะคะที่แบบแม่ค่ะ สองใบเทาหนูไม่มีปัญญาค่ะ ถ้างั้นแม่ให้สิบหกใบแดง อันนี้สุดๆของฉันแล้วนะ อ่ะ สำหรับโปรดาวย้ายนะคะ ไปถามพี่แอดมินเองว่าหนูเกิดในวันจุดๆๆ หนูได้โปรไหมคะ อ่ะ เพราะว่าโปรดาวย้ายจะเปลี่ยนไปในทุกๆเดือน หรือว่าแล้วแต่ตามใจฉัน บางทีแบบสามวันฉันก็เปลี่ยนแหละ อ่ะ ไปถามเขาดูค่ะ อ่ะ มาดูกันว่ารู้สึกอย่างไรนะคะ Queen of Pentacles นะคะ The Chariot ค่ะ Judgment ค่ะ Three of Wands นะคะ แล้วก็ Nine of Pentacles เธอเขามองว่าเธออยู่สูง เธอสวย เธอหล่อ เธอดูดี เธอแบบ เธอมีความเป็นลูกคุณหนูคุณใจ เธอแบบมีความ old money นะคะ เธอมีความเลิศอยู่ในตัวตั้งแต่เลิกกันนะเธอ แล้วเขาก็รู้สึกว่าตัวเขาว่าด้อยลงทุกวันนะคะ เขาเลยอยากจะซมซานกลับมาหาเธอ ไม่รู้ว่าเธอจะให้โอกาสไหม แต่ว่าคนคนนี้เขาฉลาดมากเธอ เขารู้ถึงการโน้มน้าวจิตใจเธอจ้ะ ถึงแม้ว่าเธอจะเกลียดเขามากขนาดไหน มันจะเป็นการบังเอิญเจอที่เขาอาจจะพยายามเข้ามาหาเธอ เข้ามาคุยกับเธอจนเธอรู้สึกแบบยังไงดี เชื่อใจเขาอะแล้วกลับไปอีกครั้งหนึ่ง เก็ตปะ คนคนนี้ฉลาดมาก แล้วตอนนี้เขาก็มีความรู้สึกว่าเธอดูดีจัง เขาเสียดายเธอมากๆจ้ะ ใครชอบคำทำนายแม่นะคะ แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเสียดายเหรอ <laughs> สมน้ำหน้า อะไรแบบเนี้ย อ่ะ พิมพ์คำว่าวิดวิดจ้ะ
มีใครหลงเสน่ห์หรือว่าคลั่งรักคุณบ้างหรือเปล่านะคะ ในตอนนี้วินาทีนี้เลยนะอ่ะใครผ่านมาเจอคลิปแม่witchwishนะคะ มีโอกาสตรงเท่าไหร่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะ แต่ถ้าเธอมีวันเกิดดังต่อไปนี้นะจ๊ะ นับตามโหราศาสตร์ตะวันตก เธอจะตรงประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะคะ สามารถดูได้ทุกคนค่ะ เพราะว่าแม่จะบอกเป็นลักษณะนะคะ ถ้าลักษณะดังต่อไปนี้นะคะ มันไม่มีค่ะ หนูไม่เคยเจอใครในชีวิตนี้ที่เป็นแบบนี้ แสดงว่าไม่มีคนคลั่งรักเธอแค่นั้นเองนะจ๊ะ นะ อ่ะ คนเกิดอยู่ในวันลงท้ายด้วยเลขหกมิถุนตุลกุมนะคะ ลงท้ายด้วยเลขสามเมษสิงห์ธนูค่ะ ลงท้ายด้วยเลขหนึ่งมิถุนตุลกุม ลงท้ายด้วยเลขเก้าพฤษภกันมังกร ลงท้ายด้วยเลขสามนะคะพฤษภกันมังกร ลงท้ายด้วยเลขสามเมษสิงห์ธนู ลงท้ายด้วยเลขสองมีนกรกฎพิจิก และลงท้ายด้วยเลขเจ็ดมีนกรกฎพิจิกนะจ๊ะ ใครนะคะที่รู้สึกว่าแม่ขาหนูอยากจะดูดวงส่วนตัวต้องกดตรงไหนกดที่หน้าแม่ตรงนี้นะจ๊ะ แล้วก็เข้ามานะคะ ลิงก์ใต้โปรไฟล์อันที่สองที่ขึ้นต้นด้วยตัว M นะคะ เอ็ม เอส นะจ๊ะ กดเข้ามาตรงนั้นนะจ๊ะ รอคิวหนึ่งวันค่ะ ส่วนคิวด่วนนะคะ รอสักประมาณหนึ่งชั่วโมงก็พอนะจ๊ะ อ่ะ มาดูกันดีกว่า ลักษณะคนที่กำลังคลั่งรักนะคะ โหยหาคุณจนสุดหัวใจเนี่ย ใครเอ่ยนะ ถ้ามีก็บอกแม่ด้วยนะคะว่าเขาเป็นใคร Ten of Cups นะคะ The Temperance นะคะ ต่อมาได้ Four of Cups ค่ะ ต่อมาได้ The Chariot นะคะ อันสุดท้ายได้อะไร ได้ Queen of Swords นะจ๊ะ คนคนนี้เนี่ยคุณกับเขาต้องรู้จักกันนะคะ มาประมาณ สิบ เดือนแล้ว ถ้าเกิดไม่ใช่ สิบ เดือนนะเธอ เธอกับเขาอาจจะรู้จักกันประมาณช่วงมีนากรกฎานะคะ หรือว่าพฤศจิกานั่นเองของปีใดก็ได้นะ คนคนนี้นะคะ มามาหายหายเคยเข้ามาในชีวิตคุณแล้วนะคะ รอบหนึ่งแล้วหายไป แล้วกลับมาใหม่ แล้วหายไปอีกค่ะ คุณมีความรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมเขาถึงแบบเหมือนว่าเล่นเกมในความสัมพันธ์เลยนะจ๊ะ จริงๆแล้วตัวเขาเองนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างกลัวความรักนะจ๊ะ เวลาที่เขาว่ารักใครนะคะ ตัวเขาจะพยายามดึงตัวเองออกมาจากเพราะอะไร กลัว กลัวว่าแบบจะเสียความเป็นตัวเองเธอ กลัวว่าจะแบบเออไปคลั่งรักแล้วมันจะดูแบบแปลกๆอ่ะ จะทำตัวแปลกๆใส่นะคะ หรือว่าอาจจะไปหึงหวงมากเกินไปเธอ เขาเบื่อตัวเองมากเลยเวลาที่เขามีความรัก เพราะว่าเขาจะผิดปกติค่ะ เขาจะมีความแบบกระตือรือร้น เขาจะแบบคิดถึงอยู่ตลอดเวลาอ่ะ อันนี้แหละค่ะที่มันจะเป็นอะไรที่รบกวนชีวิตประจำวันของเขาเธอ เขาก็เลยพยายามที่จะปฏิเสธนะคะ ว่าเขาไม่รักคุณนะคะ แต่จริงๆเขารักคุณตกหลุมรักคุณไปแล้วค่ะ และทุกครั้งที่ตกหลุมรักเขาจะหายไปจากคุณค่ะ เพราะพยายามดึงตัวเองออกมา พยายามปรับอารมณ์แบบห้ามใจไม่ให้รักเธอ อารมณ์ประมาณนั้นนะคะ ผิวของเขานะคะ แม่คิดว่าผิวเนี่ยจะเป็นผิวขาวเหลือง ผิวแทนได้นะคะ ไม่ใช่ขาวอมชมพูแน่นอนแหละ แล้วก็ผิวแทนจะไปถึงผิวสีบ่มแดดนะคะ ก็คือเป็นคนที่ชอบออกกำลังกาย เธอเขาคนนี้จะไม่อ้วนค่ะ เขาคนนี้จะเป็นคนที่หุ่นดีหุ่น firm ใช้คำว่าหุ่น firm นะ คือไม่ได้ผอมเกินไปเธอ หุ่นต้อง firm หุ่นต้องแบบมีกล้ามเนื้อนะคะ สุขภาพดีนะ แล้วคนคนนี้นะคะ เป็นคนที่ชอบเดินทางอยู่ตลอดเวลานะคะ อาจจะเป็นคนที่ทำงานอยู่ในสายเซลล์ก็ได้ tour guide ก็ได้แอร์โฮสเตสสจ๊วตนะคะ หรือว่าพวกนักบินก็ได้นะคะ หรือแม้กระทั่งแบบทำงานเรื่องเกี่ยวกับขนส่งโลจิสติกสามารถที่จะทำได้เช่นเดียวกันนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่วาจาเชื่อเฉือนนะคะ คำพูดฉะฉานตรงไปตรงมานะคะ แต่เรื่องความรักเนี่ยเขาแพ้เธอเลยจ้ะ เขาไปไม่เป็นเลย เขาอาจจะแบบชวนเธอคุยไม่เก่งด้วยซ้ำหรืออาจจะแบบนิ่งๆอะเธอ แล้วเธอก็อาจจะเห็นว่าชีวิตประจำวันของเขาอาจจะดูน่าเบื่อไปนิดนึงนะจ๊ะ อาจจะทำอะไรซ้ำๆเดิมๆบ่อยๆนะคะ แล้วคนคนนี้เป็นคนที่ เวลาที่จะทำอะไรอ่ะเขาจะทำไปก่อนนะคะ แล้วค่อยมาบอกเธอทีหลัง อย่างเช่นเขาเดินทางมาหาเธอแหละ แล้วเขาก็ไม่ได้บอกไม่ได้นัดล่วงหน้า อยู่ๆก็โบบาขึ้นมาว่าแบบเอ้ยว่างเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ เขาอยู่ตรงนี้จุดๆๆอะไรแบบเนี้ยอ่ะเป็นคนตัดสินใจค่อนข้างที่จะเร็วด้วยนะ แล้วก็คนคนนี้นะคะ มีโอกาสที่จะเกิดอยู่ในหนึ่งลัคนาราศีกรกฎวันลงท้ายด้วยเลขเจ็ดวันลงท้ายด้วยเลขสี่นะคะ หรือว่ามิถุนตุลกุมนั่นเองนะจ๊ะ เจอหรือเปล่า ถ้าเจอบอกแม่นะ เดี๋ยวแม่จะไปต่อข้อที่สองให้นะคะ ว่าเขาคนนี้รู้สึกอย่างไรกับเธอบ้างนะคะ ในตอนนี้วินาทีนี้เธออ่ะส่งใครนะคะ อยากจะอ่านไพ่ได้แบบแม่นะคะ สามารถที่จะลงเรียนกับแม่ได้นะจ๊ะอ่ะมีแบบสดกับแบบแห้งเธอ แบบอ่านไพ่ยิปซีอ่านได้แบบฉัน ถ้าแบบสดนะเธอก็จะเป็นอ่าเรียนด้วยกันนะคะสิบชั่วโมงวิดีโอคอลนะคะจัดตารางเรียนเองได้จะเรียนวันละ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงก็ได้นะคะ แถมไพ่ยิปซีค่ะ แล้วก็แถมการปั้นช่องนะจ๊ะ ถ้าหนูถาม ถ้าหนูอยากปั้นช่อง แม่พร้อมสอนนะคะ สอนแบบสอนหมดเปลือกเลยเธอ แล้วก็สอนคิดหัวข้อด้วย ส่วนใครที่แบบแม่ค่ะ หนูอยากจะเรียนราคาย่อมเยาค่ะ ทดลองเรียนก่อน หรือว่าแบบเออแม่หนู หนูคิดว่าหนู หนูทำเองได้อะหนูไปเรียนแบบแห้งก็ได้ค่ะ อยู่ที่สองใบเทาเธอ แล้วก็เป็นแบบคลิปวิดีโออัดไว้ให้แล้วนะคะ เรียนได้ทันทีไม่ต้องรอใครเธอ แล้วก็มีโปรดาวย้ายสิบหกใบแดงเธอ ทักมาที่ที่เดียวกับดูดวงเธอตรงนี้นะจ๊ะนะ แล้วก็ถามพี่แอดมิน พี่คะ มีโปรดาวย้าย หนูเกิดในวันจุดๆสิบหกใบแดง หนูต้องทำยังไงอ่ะถามพี่เขาเดี๋ยวพี่เขาบอกนะจ๊ะอ่ะมาดูกันเขารู้สึกอย่างไรกับเธอบ้างนะจ๊ะ Seven of Cups Two of Cups นะคะ Queen of อ่ะ Queen of Wands นะคะ Queen of Pentacles จ้ะใบสุดท้ายได้ห้าไม้เธอเขาชอบเธอจ้ะเขามีความรู้สึกว่าเขาตกหลุมรักเธอแบบซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าไม่มีใครที่มันเหมือนเธอได้อีกแล้วนะคะ เพราะว่าเธอเนี่ยช่างแตกต่างนะคะ เธอเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเอง เป็นคนที่แซ่บแต่เธอก็เป็นคนที่วางตัวเป็นค่ะ เธออาจจะเป็นคนที่ไม่วิ่งตามใครด้วยซ้ำนะคะ แล้วเธอก็มีตัวเลือกค่อนข้างเยอะนะ นี่คือทำนี่คือสิ่งที่ทำให้เขาประทับใจมากๆนะคะ แล้วตัวคุณอ่ะเป็นคนที่กล้าคิดกล้าพูดกล้าถามเธอ เพราะฉะนั้นนะคะเขาอาจจะแบบกลัวเธอที่ตรงเนี้ยแหละที่แบบเธอถามอะไรตรงไปตรงมาบางทีเขาแบบเขาตอบไม่ได้เก็ตปะแต่เขาชอบเธอ ฉันให้ตีเป็นเปอร์เซ็นต์นะฉันให้เก้าสิบเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะ ใครชอบคำทำนายแม่นะคะ พิมพ์คำว่าคำว่าวิดวิดในช่องของแม่